ค่ะเราก็เข้ามาในศาลาแล้วนะคะ เนี่ยนะคะลุงพลก็กำลังเข้าไปกราบพระนะคะ นะคะตอนนี้นะคะก็มีพี่น้อง หลายมากนะ
272 ไลค์นะครับใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกับแอดมานาด้วยนะครับทุกคนครับ
ครับ พี่มานาแล้วกันนะ
ไลฟ์นี้บางทีอาจจะไลฟ์ยาวเลยนะคะเนาะ เจ๊อ้วนขอบคุณค่ะ
ใครยังไม่ร่วมทำบุญทำบุญได้นะครับผมนะ แอดทุกที่พิมพ์มาให้หน่อยนะ
เสืออะไรเสือ
พี่วัสกรพิมพ์มาแต่ว่าขึ้นไม่ได้นะ
เอาลงแล้วเอาลงตรงนั้นเลย
เอาลงให้ท่านด้วยนะครับ
โอเค
โหลหนึ่งสอง
ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณสวัสดีค่ะ คุณอนง คุณเลดี้สวัสดีค่ะ มารอยแอดเฟื่องติดโฆษณาค่ะ คุณบุญโฮมสวัสดีค่ะเจ๊อ้วนค่ะ คุณกัญจมนคุณสุกัญญาสวัสดีนะคะ คุณกาบแก้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณนิกขออนุโมทนาสาธุเจ๊อ้วนขอบคุณค่ะ คุณเหลาคำเจ๊อ้วนขอบคุณค่ะนี่นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ นี่นะคะ คุณเบญจลักษณ์สวัสดีค่ะ คุณพี่เพชรสมรสวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะ แม่ข้าหมูพี่เพชรสมรสาธุสาธุค่ะคุณธนิดาสาธุขอให้ทุกท่านมีความสุขเจริญและรวย ผ่านพ้นไปได้นะคะขอบคุณค่ะเจ๊อ้วนคุณเจริญสวัสดีนะ ฮะ
เข้ามาพร้อมกันหมดแล้วนะครับ เตรียมตัว ไหว้พระสมาทานศีล
น่าจะอยู่ในบัญชีนี้แน่เลย
เดี๋ยว ถ้าเพิ่นเฮ็ดนี่ซะก่อน
ไม่มีเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวยังบ่พร้อม
ใครถ่ายหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ไม่ได้ถ่ายแน่เลยยายฮันนี่ต้องถามใครเสือมีไหม
ยังบ่ได้พร้อมเนาะเดี๋ยวถ้าเพิ่นจักหน่อย เพิ่นเฮ็ดไอ้
แม่รัตนาขอบพระคุณนะคะคุณแม่รัตนาขอบพระคุณค่ะคุณนิตยาคุณเตียขออนุโมทนาบุญสาธุคุณจวง
ต้นเพิ่นซะก่อนจักหน่อย ถ้าอีกจักหน่อย
คุณไก่ไก่นะคะคุณกฤษสวัสดีค่ะ
เนาะ ลุงพล
คุณกิ่งการคุณ
เบิดหน้าเพิ่นก็หล่อขึ้นแล้วเนาะ
ชัยคุณชยาพร คุณแม่รัตนาคุณธนทรคุณอาคมคุณติ๋ม99คุณวรา
หล่อขึ้นหลายหุ่นก็ดีแล้วนี่ เบิ่งยาคูอ้วนปานอื่นเพิ่นได้หุ่นดีลุงพลก็
วรพรคุณสงกรานต์เจ๊อ้วนนะคะ FC ค่ะถ้าเฟื่องไม่ได้อ่านคอมเมนต์ก็อย่าโกรธเด้อนะคะเนอกต้องขออภัยนะ
วางไม่บังใครนะ
ของใครอ๋อ ส่งต่อยอด
ท่านใดที่จะร่วมทำบุญก็นะแอดมินได้ส่งเลขบัญชีวัดให้ทราบเป็นระยะระยะอยู่แล้วเนาะนะ ร่วมทำบุญนะที่วัดภูกำพร้านะเลขที่บัญชีวัดแอดมินส่งมาให้ทุก1 นาทีเลยนะเพราะฉะนั้นนะ จดนะแล้วโอนได้เลยนะครับผมโอนทำบุญเข้าบัญชีวัดโดยตรงนะครับ บัญชีวัด 020 085 167 ธกสดงหลวงธกสดงหลวงนะครับชื่อวัดภูกำพร้านะครับ
ดูนะดูข้างหน้า ย่า ย่าคะ
อันนี้ก็เป็นของกัปตันดัมซิ่งแล้วก็เสือพาไปนะฮะ
เนี่ยนะแม่
ร่วมทำบุญวัดภูกำพร้านะฮะ ในนามช่องยูทูบเสือพาไปแล้วก็กัปตันดัมซิ่งนะอนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ FC ทุกท่านนะ อนุโมทนาสาธุร่วมกัน
อันนี้เขาเรียกว่า เงินหรือเปล่า
สาธุร่วมกันนะครับ FC ทุกท่านนะครับสาธุร่วมกันนะครับ เสือพาไปกับกัปตันดัมซิ่ง
ใครว่างอันนี้ ไม้ใครว่างเสียบได้ไหม
คนเดสมอนไม่ใหญ่เจริญ
มันอยู่ในช่อง
เล่นแต่คนเดสมอนจัง
แอดมินเขาส่งให้อยู่เสือไม่ได้เอาเสือ
จังอยู่ของคนเดสมอน
ไปมา
เสือ ฝากใส่ได้ไหม
ย่าย่าคะย่า
อันนี้เหรอ
เออ
ของยายสมอนด้วย
เออ
กี่ปูน
กดพูดก็กดพูดก็
กดถ่ายเฮ้ย
เออเนื้อกดเลยพร้อมเด้อ
ใครต้องการบัญชีเราแป๊บนึง
กดเลยพร้อมเสื้อกดเลยพร้อม
กดร้อย สำคัญ
ฮะ
กิมอยได้สุดเลยจะเท่านี้ มันคนแรงน้ำใจแบบนี้ ก็แรงน้ำใจแล้วอย่าสมอง
FC ที่จะร่วมทำบุญนะแอดมินได้ส่งเลขที่บัญชีเข้ามาแล้วเป็นระยะระยะเนาะ
ธนาคารธกสนะ
โอนเข้าบัญชีวัดได้โดยตรงนะครับผมนะบัญชีวัดได้โดยตรง
เหยียบนะ มันเป็นยังไงเหยียบเลย ยายสมอนเจริญดาวให้เลิกเกิด เจริญดาว
นะครับ FC
นิสัยเนอะ
นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยว นี่เดี๋ยวกลับกล้องมาทางผมนิดนึง นะครับนี่นะครับแบงค์พันนะครับ
โอ้ ย
ใส่เป็นของ พี่ต้อมกับน้องอภัยนะครับ น้องอภัยคงรับไปแล้วนะครับ อันนี้เป็น ของคุณนกนะครับ ของคุณนกพิจิตรนะครับ อันนี้เป็นของผมนะครับอันนี้ผมให้นะครับใส่ นะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับในช่องผมนะครับขอให้
อันนี้เฟื่องร่วมบุญไปแล้วนะคะ FC เนาะก็เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ
เดี๋ยวผมจะส่ง
เดี๋ยวเราไว้ต่อยอดนะคะ ไว้ต่อยอดเนาะ
ไปทางแม่ผู้ใหญ่นะครับให้เสียบไม้นะครับ พยาชินะครับ
ตอนนี้ก็พี่น้องกำลังรวบรวมปัจจัยกันนะคะ